สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับวันนี้ครับ ไก่เก้าฟ้านั่งสีดำนะครับ ผู้เล่นของไก่เก้าฟ้าคู่ต่อสู้นะครับ ก็เปิดเบี้ยคู่กลางนะครับ เราก็เดินเม็ดขึ้นไปนะครับ เม็ดขึ้นไปยืนนะครับเป็นเบี้ยเก้านะครับ ม้าเทียมนะครับของสีขาวเสริมโคนเสริมเม็ดเสริมม้าขึ้นไป เม็ดมายืนแล้วก็ ขึ้นโคนครับเป็นโคนเทียมเม็ดนะครับ ในตำแหน่งนี้ เปิดเบี้ยตำแหน่ง ของม้าขวานะครับ เบี้ยริมตำแหน่งนี้ก็ ต้องมอนยันหลักนะครับ ทางด้านปีกซ้ายไปก่อนนะครับ มอนยันหลักนะครับค้ำไว้ก่อนครับ เอ้ามาปีกซ้ายปีกขวามาทั้งสองปีกเลยนะครับ ขึ้นม้าไป ขยับขุนนะครับ เราจะเก็บเข้าป้อมทางด้านปีกซ้ายนะครับ สีขาวก็ตามมาเหมือนกันนะครับ จะใช้ตำแหน่งพึ่งใบบุญนะครับ เอาเดินทางด้านปีกขวานะครับ มากดใต้ม้านะครับ เอาไว้ใต้ม้าของตัวเองนะครับ ส่องนะครับส่อง sniper ไปถึงโคนนะครับ โคนของสีขาวนะครับ กินตัดเข้าไปครับ ขึ้นขุนก็กินตัดเข้าไป เอาเม็ดหรือว่าเอาเบี้ยกินนะครับ กินเบี้ยเบี้ยกินตัดเข้ามา จังหวะนี้ใช้ม้านะครับ ม้ากินขึ้นไป ถ้าสีขาวเอาเบี้ยกินเราจะได้แท่นนะครับ ได้แท่นหมาก สีขาวเลือกเอาเม็ดมาก็แทงไล่เม็ดนะครับ ต่อยไปหนึ่งที ตีเบี้ยคู่ขึ้นไปครับ ได้เดินฟรีสองทีนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เสริมโคนขึ้นมาของสีขาวนะครับ เสริมโคน เราก็เสริมโคนขึ้นไปเหมือนกันนะครับ โคนมาไล่ม้าถอยกลับมาครับ มาอยู่ตำแหน่ง ของม้าโยงขวาเหมือนเดิมนะครับ ตีเบี้ยคู่ริมนะครับ เบี้ยคู่ริมมาจะมาทิ่มใส่ม้า โยนโคนขึ้นไปเลยครับนะครับ โคนสีขาวตัวนี้ตัวเก่งนะครับ รู้สึกว่าจะเก่งมากก็เลย ขอก่อนนะครับ ขอ ขอจัดการก่อนนะครับ ท้าแรกท้าฟันนะครับ เพราะโคน ของสีดำเนี่ยของไก่เก้าฟ้าสามารถไหลได้นะครับสองตัวไหลไปไหลไปใช้งานได้นะครับ แต่ของสีขาว โคนยังล้าหลังอยู่นะครับกินมากินกลับเอามากินขึ้นไปนะครับ สีขาวจะเอาเบี้ยแทงไล่หรือไม่ไล่นะครับเพราะไล่แล้วเบี้ยจะฟรีนะครับ เอาเรือมาผูกเบี้ย จะมาโจมตีเราแล้วนะครับค้ำนะครับ มอนยันหลักนะครับ ทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ กินเข้ามาแล้วก็กินกลับเข้าไปครับ เอาเรือมาจับม้าหรือเปล่าโอ้มาแล้วครับจับม้าก็เอาเรือนะครับมาประกบคู่นะครับ เรือทางด้านซ้ายของเรานะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาใช้งานสักหน่อยนะครับสีขาวโยกม้านะครับ โยกม้ามาในตำแหน่งนี้ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เสริมโคนขึ้นไปก็ดีนะครับ ตอนนี้เราจะเจาะยังไงครับคือปัญหานะครับ ก็อ๋อเสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเจาะยังไงนะครับอ้าว ถอยโคน แล้วเม็ดของสีขาวอยู่กับใครครับปักเข้าไปครับ ไก่เก้าฟ้าก็ชอบซะด้วยนะครับของฟรีนะครับเดินขุนมาติดก็ถอยม้านะครับ เข้าบ่อเลยนะครับ เดินโคนขึ้นมานะครับคงใส่คู่ต่อสู้คงจะโมโหนะครับ หลุดไปได้ยังไงนะครับในตำแหน่งนี้เม็ดตั้งตัวนึงครับไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ เหตาต่อไปเราก็ คงต้องเสริมนะครับ เสริมตัวหมากขึ้นไปนะครับ เสริมก็คงต้องเสริมโคนนะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ โคนจะมาไล่ม้าหรือเปล่านะครับ โคนมาไล่ม้าจริงๆด้วยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ อืมเราโยก โยกม้าไปจับโคนเล่นๆดูได้ไหมครับโยกม้าไปก่อน ถ้าท่าไม่ดีแล้วก็ ตีกันเชียงมาข้างกระดานนะครับ นะครับ สีขาวพยายามกดดันนะครับที่จะให้ม้าไปแล้วนะครับ ถ้าไล่ม้าไปอีกตัวหนึ่งก็สามารถระเบิดเบี้ยขึ้นไป แลกกับ แลกกันได้นะครับ อ่า อ้าว มาแบบนี้ก็คือ จะขังม้าผมนะครับ ม้าดำเริ่มมีปัญหานะครับ ตำแหน่งนี้เราปักโคนขึ้นไปได้ไหมไหลโคนไปเลยนะครับ นะครับ เขาจะขังม้าเราก็ ไล่ม้าไปก่อนนะครับไล่ม้าคู่ต่อสู้ไปก่อนม้าคู่ต่อสู้ไถกลับไปนะครับ ถ้าเราถอยม้ามาข้างกระดานนี่เขากินแยกล่างได้นะครับ เอาม้ากินโคนนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็อยู่นิ่งๆนะครับ นิ่งๆไปก่อน หรือว่าเอาม้ามารุก ม้าแลกโคนก็ได้ครับโคนตัวนี้ เป็นแนวรับนะครับแนวรับของสีขาว อืม ย่อเรือมาก่อนครับ เพราะถ้าเราเอาม้าไปใช้งานครับม้าตัวล่างเราเนี่ย ไปใช้งานเมื่อไหร่ เราจะไม่โดนนะครับ เรือนะครับ ก่อกวนนะครับ เอาเรือมาจับม้าก็ลุกไปหนึ่งทีนะครับ โยนให้โคนกินไปเลยนะครับ นะครับ อาชาไร้เงานะครับ ตอนนี้ไม่เหลือเงาแล้วนะครับ โดนโคนกินเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ขุนพลเรากินกลับมานะครับ ก็ กินม้าผมไปแล้วใช่ไหมครับ ถอยกลับมา มีม้าคนละตัวดีกว่านะครับ กินม้าไปเลยนะครับ กินม้าไปก็ดีนะครับ กินม้าแล้วเอาเม็ดมาเล่นนะครับ กินเข้าไป จังหวะต่อไปก็ขยับขุนนะครับ ขยับขยับขยับเข้ามาสินะครับ ขยับเข้ามาก่อนหนึ่งตานะครับ อยู่ใกล้ๆกันหน่อยครับพักพวกนะครับ เวลาโดนลุกนะครับ โดนลักนะครับ ก็จะได้มีมงมีเม็ดมีม้านะครับ กลับ กลับมาปิดได้นะครับ มาแลกเบี้ยเราไม่เอาครับ ดันเบี้ยขึ้นไป ตำแหน่งนี้ขุนมายืนนะครับ กันหงายแล้วก็ค่อยๆขยับม้ามานะครับ เรานะครับ วางแผนนะครับว่าจะเอาม้านะครับไปรุกนะครับ คู่ต่อสู้มากันนะครับ เอาเรือกินเบี้ยฟรีเลยครับ
เรือกินเบี้ยฟรีตำแหน่งนี้ก็ได้ม้าฟรีด้วยนะครับ ก็คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ